กล่องแรกที่จะมาเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้ชื่อ PAPERANG ค่ะ รูปลักษณ์กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์โลโก้เป็นรูปน้องแมวค่ะ ตัวนี้สีขาวค่ะ เปิดออกมาข้างในก็ จะมีเครื่องปริ้นให้เรา1เครื่อง สายชาร์จ1ชิ้น แล้วก็สมุดคู่มือค่ะ ก็คือมี3อย่าง ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมนๆ ตรงกลางมีสีดำแต่ไม่ได้ใช้งานนะคะ ไม่ได้เป็นกล้อง แล้วก็มีที่ชาร์จ ปุ่มเปิดเครื่อง เวลาเราจะเปิดแล้วก็กดค้างเอาไว้ค่ะ สัก3วิ ไฟก็จะติดนะคะ ส่วนยี่ห้อนี้นะคะ คือ PeriPage ค่ะ PeriPage ก็จะมาเป็นแบบกล่องสไลด์นะคะ ก็จะเลื่อน สิ่งที่เราได้มาค่ะ มีเครื่องปริ้น1เครื่อง สายชาร์จ แล้วก็คู่มือค่ะ 2เครื่องนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันที่ขนาดค่ะ PAPERANG จะมีขนาดใหญ่กว่า ประมาณนิดนึงค่ะ ใหญ่กว่าไม่มาก ส่วนไซส์กระดาษนะคะ สองแบบเท่ากันค่ะ ซึ่ง PAPERANG จะถูกกว่า PeriPage อยู่ประมาณ100บาทค่ะ อาจจะเพราะด้วยความน่ารักแล้วก็มีหลากสีสันให้เลือกนะคะ ตัว PAPERANG จะมีอยู่ประมาณ3สีค่ะ อันนี้คือวิธีการเปิดนะคะของ PeriPage ค่ะ เขาก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงให้เราเอานิ้วกด2ฝั่งแล้วมันก็จะเลื่อนเปิดนะคะ ตัวเครื่องข้างในก็ จะเป็นเครื่องทำความร้อนค่ะ ก็คือไม่มีการใช้สีหมึกนะคะ ก็คือตัวกระดาษจะทำความร้อนให้เกิดสี เขาก็จะมีวิธีการเขียนว่าให้ใส่กระดาษด้านไหนนะคะ เราก็ใส่ตามด้านนั้นค่ะ แล้วก็ปิด ก็สามารถทำงานได้ค่ะ ถ้าเป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ ก็แนะนำให้หันด้านขาวออกมาด้านหน้า เพราะว่ารูปที่ปริ้นนะคะ จะออกมาทางด้านนี้นะคะ ก็ให้ปิดไปอย่างนี้ ก็เลื่อนขึ้น ก็จะปิด ก็จะแน่นแหละ ส่วนอีกตัวนะคะ PAPERANG นะคะ PAPERANG ก็ ข้างในก็จะมีกระดาษให้1ม้วน แล้วเวลาใส่ตัวกระดาษสติกเกอร์ก็ให้หันด้านสีขาวออกมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ปิด เราจะมาบอกถึงแอปข้างในนะคะว่าแต่ละรุ่นมีแอปยังไงหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง อันนี้ก็คือแอปของ PAPERANG กับ PeriPage นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นแมวดำค่ะ จะดูที่ช่องเล็กก่อนนะคะ ช่องเล็กเขาก็จะบอกถึงการใช้งาน Kerry Express ว่าใส่ชื่อผู้รับผู้ส่ง เราก็จะสามารถปริ้นออกมาได้ แล้วเราก็ลองดูตัวอย่าง ก็จะให้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สามารถสแกนเข้าเครื่องของ Kerry Express ได้เลย ตัวที่2นะคะ ก็เป็นเหมียวสแกนค่ะ ตัวนี้เอาไว้ใช้สำหรับสแกนเอกสารพวกใบปลิว เช่น เขาก็จะสามารถคัดลอกตัวหนังสือที่เราถ่ายออกมาเมื่อกี้ได้ นะเราแค่นี้ แล้วก็ทำเป็นตัวเข้มให้เราเราลองกดพิมพ์ พิมพ์ ตัวที่เรา ถ่ายรูปเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นตัวอย่างนี้พิมพ์ออกมาให้เรา ก็เหมือนเราสามารถนำรูปถ่ายมาใช้ได้ ซึ่ง เขาก็จะปรับสีไว้ให้เรานำไปแปะเป็นโน้ตหรือเป็นเลคเชอร์อะไรนี้แม่แบบจากโรงงานนะคะ แม่แบบจากโรงงานก็จะมีตัวเหมือน
น้ำมัน มันก็จะปริ้นออกมาให้เป็นแบบนี้เราลองสั่งปริ้นดู
หรือว่ากำหนดการในวันนั้นก็ได้ค่ะ เขาจะพิมพ์ออกมาเป็นตื้อ เราก็ทำเสร็จแล้วเราก็ติ๊กตามช่องว่าเราทำรายการเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีความคมชัดนะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะว่าเราชอบแบบไหนบ้าง อันนี้แอปเขาก็จะมีมาให้นะคะ ก็ยังมีเกี่ยวกับ การพิมพ์ข้อความ เราก็จะสามารถปรับได้ว่าจะพิมพ์อะไร เราพิมพ์ไว้แล้วนะคะ ก็จะเลือกว่า จะเอาฟอนต์ไหน มีหลายฟอนต์ให้เลือก มีการให้โหลดได้ ทำได้หลายอย่าง เอาตัวเล็กตัวใหญ่ จะเอาหนาเอาบางอะไรเงี้ย เขาก็จะ แล้วก็สามารถจัดให้อยู่กลางหน้ากระดาษได้ นี่ แล้วนะ เราก็ ชอบเราก็กดเซฟเอาไว้ ก็จะบันทึกไว้ให้เราค่ะ เราลองกดปริ้น เห็นไหม ก็คือพิมพ์แบนเนอร์นะคะ ก็เป็นตัวนี้ก็คือเหมือนการพิมพ์ธงยาวๆค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเราพิมพ์ธงออกมายาวๆ
ต้อนรับหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะก็จะเป็นออกมาเป็นยาวๆอย่างนี้ ตัวสีมีความคมชัดนะคะก็เอาไปแปะต้อนรับหรือแปะตกแต่งก็ได้ค่ะ ก็จะปริ้นยาวอย่างนี้นะคะปริ้นแบบ Happy New Year สุขสันต์ปีใหม่นู่นนี่นั่นก็คือแผ่นใหญ่ระดับนึงนะคะ
ตัวนี้เป็นการพิมพ์ขนาดเล็กนะคะ คำที่เราจะใส่ไม่เหมือนอันเมื่อกี้ ซึ่งก็จะเป็นตัวหนังสือเล็กๆ ก็พิมพ์ขนาดเล็ก ดูซิเขาจะให้เรามาเล็กแค่ไหนนะคะ ตึ้ง เล็กมาก ส่วนอีกตัวนึงนะคะ ก็คือการพิมพ์หน้าเว็บค่ะ เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราอยากได้หน้าเว็บ เช่นพวกเอกสารหรือวิกิพีเดีย หรือความรู้ที่เราอยากรู้นะคะ สมมติว่าเราอยากรู้เรื่องอำพันธ์ เราก็เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ เช่นเราเลือกวิกิพีเดีย เราสามารถเลือกอ่าน ก็คือไม่เอารูป เลือกอ่านข้อความทั้งหมด หรือว่า เราจะเลือกปริ้นแบบเก็บรูปด้วยก็ได้ เราก็เลือกมา ปรับความเข้ม ปรับความจางความอ่อนได้ค่ะ เราลองมาพิมพ์ดู เขาก็จะมาเป็นหน้าเว็บอย่างเงี้ยเลยให้เรา โดยรวมแล้วพออ่านออกค่ะ เห็นไหม หรือว่าจะพิมพ์แค่หน้าที่เรามาร์กเอาไว้ตรงนี้ ก็กดหน้าแค่หน้าเดียว ก็จะมีแค่หน้าเดียวค่ะ เราลองมาหัน ก็คือยิ่งเราพิมพ์ตัวใหญ่ขึ้นตัวหนังสือก็จะชัดขึ้นค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะพิมพ์เป็นแนวตั้งให้ดูนะ อันนี้พิมพ์เป็นแนวตั้ง น้องดูทรงแล้วน้องไม่ชัดเลยนะ เห็นไหม เลือกแคปนะคะ จัดหน้ากระดาษเป็นแนวนอน ตัวหนังสือก็จะออกมาเป็นแนวนอนค่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้น ดูนะ แล้วก็อีกตัวก็คือตัวที่เราชอบมากค่ะ ก็คือการ PAPERANG เรียนจีน แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ เลือกช่องที่เราชอบ เขาก็จะมีการสอน การวิธีการอ่านนู่นนี่นั่น หรือว่า การแบบฝึกเขียน ก็จะเป็นหน้านี้ เป็นการฝึกคัดลายมือก็จะมีตัวหนังสือให้เราเลือกนะคะ มากมายหลายร้อยตัวให้เราเลือกคำว่าวอ มีกี่ขีด ออกเสียงยังไง เราลองพิมพ์ดูนะคะ ถ้าเป็นแนวฝั่งเนี้ย รูปก็อาจจะไม่ค่อยชัด เราลองปรับความสว่าง ปรับสีได้ให้เข้ม ปรับแนวตั้งแนวนอนได้ให้รูปใหญ่รูปเล็ก เราลองพิมพ์ดูนะคะ ภาพก็จะประมาณนี้นะคะ คือรู้ว่าเป็นใครแต่ก็ไม่ได้สวยงามคมชัดอะไรขนาดนั้น และบันทึกแบบย่อ ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นหลายตัวให้เราเลือก ก็คือมีทั้งเขียนข้อความโดยการใส่ลงไปในช่องว่าง เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าอย่างนี้ ก็จะปริ้นออกมา ตึ้งๆ แนวตั้งแนวนอน ทำเป็นตารางเรียนตารางสอนเล็กๆเพื่อแปะเอาไว้ดูเองก็ได้ค่ะ
อันนี้เราก็ไปหารูปจากข้างนอกมานะคะ ซึ่งเราสามารถปรับขนาดได้
ถ้าเราเลือกเป็นรูปขาวดำรูปก็จะชัดนะคะ แต่ถ้าเรามีเงาหรือมีแรงเงา มันก็จะปรับให้เป็นความละเอียดแบบจุดๆเหมือนอย่างรูปนี้ เราก็กดพิมพ์ ตัวนี้เรา ปรับเป็นสีจาง เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นสีเข้มให้ดูนะคะลองปรับเป็นปานกลางก่อนนะคะ นี่สีจาง ตัวนี้เป็นปานกลางค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเข้ม ก็เห็นได้ว่ามันจะมีความคมชัดแตกต่างกันนะคะ เห็นไหม จางกลาง แล้วก็มีการใส่สติกเกอร์ของยี่ห้อเขาแบบน่ารักกิ๊กกุก มีสติกเกอร์ให้เลือก มีหลายเวอร์ชัน ใส่วันที่หรือว่าแปะอันนี้ก็ได้ มันก็จะตั้งมาให้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ มีเมฆฝนฟ้าอากาศ แล้วก็ เป็นเหมือนช่องให้เขียนคำก็ได้ เนี่ย ก็คือเป็นขอบตกแต่งให้เรา
สามารถก๊อปลิงก์หน้าเว็บไซต์มาทำเพื่อเป็น QR code ไว้สำหรับให้ยิงถ่ายรูปเพื่อเข้าหน้าเว็บไซต์ได้ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการสร้าง QR code แบบเสียงค่ะ ก็จะบอกว่า ขอบคุณค่ะที่รับชมช่องของเรานะคะ อันนี้เฟิร์นได้ทำการบันทึกเสียงมาเรียบร้อยนะ กดยืนยัน ไหนว่า คลิปเสียงก็จะมานะคะ ปรับเล็กใหญ่ได้ ลองให้น้องปริ้นออกมา อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เข้าแอปอ่าน ก็จะเด้งเข้ามาใน เว็บไซต์ของเขานะ แล้วก็จะฟังเสียงที่พูดได้ นอกจากนั้นก็ยังสร้างบาร์โค้ดได้ แต่ตัวนี้ก็จะเลือกว่าจะสร้างบาร์โค้ดแบบไหน 8 หลัก 13 หลัก ซึ่งต้องใส่เป็นตัวเลขค่ะ ก็จะสร้างเป็นบาร์โค้ดอย่างนี้ออกมาได้ และอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการวาดเองค่ะ สร้างเองเขียนเอง เขาก็จะเก็บข้อมูลว่าเราปริ้นอะไรหรือว่าเราลงอะไรไว้ของคนอื่นนะคะ ซึ่งเราสามารถนำของคนอื่นมาปริ้นได้หากว่าเราชอบของคนนี้นะ หรือว่าลองโหลดแอปมาเล่นก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อเครื่องปริ้นแต่ลองโหลดมาใช้ก่อน อันต่อไปของเรานะคะก็คือ PeriPage ค่ะ PeriPage ก็ตัวแอปนะคะ ก็จะมีความเขียวขาวอย่างเงี้ยเลยค่ะ ตัวเลือกเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกว่า จะพิมพ์แบบไหนบ้าง ก็มีทั้งตัวอักษร ซึ่งในนี้กี่อย่างค่ะ มันเป็นภาษาไทย ขยายตัวหนังสือเล็กใหญ่ มีหลายฟอนต์ให้เลือก ก็ประมาณ 3-4 ฟอนต์นะ ชอบฟอนต์นี้ แล้วก็สามารถปรับได้ให้อยู่ตรงกลาง ตัวเอียงตัวหนา เลือกได้หมดเลย แต่ว่าเราพอใจตัวนี้แล้วใช่ไหม เราก็ลองสั่งปริ้นกันนะคะ เลือกความเข้มความอ่อนความจางได้ แล้วก็พิมพ์ และอีกอันหนึ่งก็คือการใส่รูป เราจะลองที่จางก่อนนะคะ ออกมาแบบนี้ เราจะลองที่ ความเข้มระดับกลาง ส่วนตัวนี้จะเป็นเข้มค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์ ของตัวแอปให้เรา สติกเกอร์น้องแอปอยู่ไหน นี่ แล้วก็ใส่ เลือกลงมาใช้ได้ว่าเราชอบตัวไหน มีสติกเกอร์หลายตัวเลยค่ะ เนี่ยให้เลือก ถ้าแตงโมอันนี้ เราก็กดยืนยัน แตงโมก็จะเด้งขึ้นมานะ แล้วก็กดพิมพ์ เอาไว้แปะแตงโมก็ได้ หรือว่าเอาไประบายสีในช่องก็ได้ ยังขีดไม่สวย การ ใส่ฉาก เราชอบฉากไหน เราก็เลือกมาใช้ได้ ชอบฉากนี้ ใส่ข้อความลงไป ปรับกลางปรับ ฟอนต์ได้ ใส่กรอบอีกชั้นหนึ่งก็ได้ หรือว่า ปรับฟอนต์ได้ ขนาดใหญ่เล็กได้ แล้วก็ลองพิมพ์ ก็คือตัวนี้ก็จะดีตรงที่ ในแอปสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือหรือว่าปรับขนาดของตัวหนังสือได้ แทนแทน ทำไมเราฉีกไม่สวย เราก็จะสามารถไปก๊อปแอปวาง ก็จะเป็นสร้าง QR code มาให้เรา พอเราถ่ายรูปปุ๊บก็เหมือนอันเมื่อกี้เลยค่ะ ถ่ายรูปมันก็จะปริ้นออกมา แล้วเราก็สามารถส่งไปให้เพื่อนหรือว่าเก็บไว้ในสมุดเพื่อสแกนหาเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกอย่างก็คือบาร์โค้ดค่ะ แต่บาร์โค้ดตัวเนี้ยก็จะใส่ได้แต่แบบเดียว ก็คือใส่กี่ตัวก็ได้อะ ใส่มากใส่น้อย แล้วแต่เราจะสร้างเลย สามสี่ตัวสร้างได้หมด ว่ามาเลย ก็มีอีกตัวนะคะ เป็นตัววาดรูประบายสี ก็มาลองดู มีเป็นสี มีเป็นตัวหนังสือ หัวขนาดเล็กกลางใหญ่ได้หมด ไม่ได้ เกินเลยไปมาก ก็จะมาเป็นแบบนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงสีก็ไม่ได้ต่างเลยที่เราอุตส่าห์ใส่สีไปหลายสีก็ไม่มีอะไรต่างนะคะ แทนแทน ฝั่งนี้ก็หมดแล้ว เราชอบแล้วก็กดบันทึกเอาไว้ค่ะ แต่มันจะเขียนภาษาไทยแปลกๆนะ แล้วก็มี แก้ไขป้ายข้อความ ตัวนี้ก็จะปริ้นออกมาเป็นป้ายข้อความแบบนี้ ก็คือเราสามารถซื้อกระดาษที่เป็นแถบๆแบบนี้ได้ อันนี้ก็คือภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายก็การที่เราเลือกรูปมา จึง แล้วเราก็ใส่ลงไป รูปที่ปริ้นก็จะปริ้นออกมาให้เรานะคะ ดู อันนี้เป็นปานกลางนะคะ รูปอาจจะไม่ชัดเจน เราจะลองใหม่อีกครั้ง เป็นความเข้มค่ะ ค่ะ ถ้าเราเทียบกับอีกเครื่องหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะให้สีดำที่ดำกว่า ตัวนี้สีดำนี่คือดำแล้ว แต่ก็ยังดำเห็นขาวๆอยู่ ตัวนี้ก็ปรับได้ค่ะ ความเข้มความจางความอ่อน อยากได้แบบไหน เข้มมากเข้มน้อย ลองเพิ่มแสงให้เยอะดูเผื่อน้องจะปริ้นได้ดีขึ้น เลือกตัดขอบได้ว่า โอเค อยากได้แค่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เลือกทำให้ภาพใหญ่ได้ ตัวนี้คือมีความสามารถทำภาพใหญ่ได้ เลือกเป็น2แถบก็จะปริ้นออกมาเป็น2เส้น ภาพก็จะใหญ่ขึ้น เรามาลองปริ้นกัน ดีไหม ลองสิ พิมพ์ น้องก็จะปริ้นมาก่อนครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ฉีก แล้วก็น้องก็จะปริ้นอีกครึ่งหนึ่ง มี2ส่วน แล้วก็จะได้รูปใหญ่ค่ะ เพราะเอา2รูปมาต่อกัน ยิ่งภาพใหญ่มากความละเอียดของเครื่องปริ้นก็จะเยอะขึ้นค่ะ เหมือนเรา เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอ่ะ พอภาพมาต่อกันก็จะได้เป็นรูปเมื่อกี้ อย่างนี้ เราก็เลือกได้เลยว่าจะเอากี่แถว 5 แถวภาพก็จะใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือแต่ละช่องก็คือความยาว1แผ่น อันต่อไปนะก็คือแบบค่ะ เอามาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นช่องที่เหมือนไว้ให้เราเขียนกำหนดการหรือว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราก็ลองพิมพ์ลงไปดู ก็จะมีเส้นบรรทัดมาให้ แล้วก็จะ
กินข้าว อยากกินอาหาร ลองนอนดิ แล้วกินอาหารแล้วอยู่ไหนอะ 20 5ล้างจาน มีกำหนดการต้องทำอะไรบ้างคุณก็ใส่ลงไป
เราก็จะพิมพ์ออกมา ไม่ต้องกลัวเปลืองสีเครื่องปริ้นนะคะ เพราะว่า มันปริ้นจากกระดาษ ไม่มีหมึก ไม่ต้องเติมหมึก ก็เป็นกำหนดการวันนี้ นู่นนี่นั่น
ปรับขนาดได้ขึ้นลงซ้ายขวานู่นนี่นั่นแนวตั้งแนวนอน อันนี้คือขอบกระดาษที่เราจะเหลือนะจะเหลือได้น้อยสุดคือ3นะคะเราก็เลือก3แล้วก็เลือกฟอนต์ ขนาดนะคะ กลางหน้ากระดาษ ใหญ่แค่ไหน การหมุนนะคะการเอียง อันนี้ตั้งได้ต่ำสุดคือ3นะแล้วก็ลองปริ้นยังไงมันก็จะปริ้นออกมาเส้นหนึ่งให้เราด้วยคืออย่าไปกลัวค่ะ นี่นะคะ ก็คืออาจจะสั่งปริ้นหลายๆครั้งในชุดเดียวก็ได้ค่ะ เส้นนี้คือชุดหนึ่งใช่ไหมบวกชุด2แล้วก็ ลองปริ้น ก็จะแบ่งมาเป็น2หน้าให้เราหรือเปล่า ส่วนที่1ส่วนที่2แล้วก็เอากรรไกรไปตัดเอาเอง นี่เป็นหลายส่วน อันต่อไปก็คือธงธงก็คืออันที่เราลองเล่นไปรอบนั้นนะคะ น้องก็จะพิมพ์มาเป็นแนวยาว จะปริ้นให้ดูก็ได้ค่ะ ปริ้นเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ เลือกเล็กเลือกใหญ่ได้ เราชอบเป็นแบบนี้ ก็ลองดู ก็แบบนี้นะปรับเข้มตัวหนังสือก็จะหยาบ ก็คล้ายๆกับที่เราปริ้นเครื่องที่แล้วที่เป็นตัวเส้นยาวๆนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนี้ อันนี้แปะแล้วตั้งได้
อันต่อไปก็คือภาพถ่าย อยากรู้ไหม อันนี้ก็คือความต่างนะ ความต่างของอันนี้ก็คือเราสามารถ เลือกคลิปได้ นี่เลือกเราอัดเป็นวิดีโออย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราเลือกวิดีโอที่เรามีอยู่ก็ได้ อย่างเช่นวิดีโอนี้ อย่างนี้นะ นี่ความยาวเท่านี้ใช่ไหม เราก็หั่นได้ เลือกเอาว่า รูปนี้น้องน่ารักนะคะ เราก็กดเลือกเลยค่ะ โอเค เราก็ตัดวิดีโอของเราได้ว่าจะให้ความยาวแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งเราไม่ชอบข้อความหรืออะไรเงี้ย เราก็ลบทิ้งก็ได้ค่ะ เราก็จะไปที่อันนี้ อันนี้คือรูปที่เราทำไปเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็กดสั่งพิมพ์ รูปนี้ น้องก็จะพิมพ์ออกมา ตึ้งตึ้ง ได้อย่างนี้นะ ฉีก พอเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่แอปเดิม ก็คือตัวนี้ ถ่ายภาพ AR คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกที่สแกน รูปที่เราสแกนไว้นั้น เราก็เอามาให้มันสแกนให้เรานะคะ มันก็จะมาเป็นคลิปที่เราตัดเมื่อกี้ ประมาณนี้ รูปก็จะขยับตามนะ น่ารัก เป็นลูกเล่นของแอปนี้นะคะ PeriPage แล้วนอกนั้นก็จะมีอันนี้ค่ะ เว็บไซต์ ก็คือการที่เข้าไปในเว็บไซต์ เราเลือกเว็บไซต์ ค้นหา Google พิมพ์ความรู้ที่อยากจะรู้ก็ได้ค่ะ ก็ ไพไรท์ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเว็บนี้ใช่ไหม เราก็กดเข้าไป ก็จะบอกว่าไพไรท์คืออะไร เล็กกลางใหญ่ขยายได้ เอาเล็กได้ เราลองกดพิมพ์ มีให้เลือกพิมพ์ทุกหน้ากับพิมพ์หน้าปัจจุบัน หน้าปัจจุบันก็คือหน้านี้ค่ะ เนี่ยหน้าที่เราดูอยู่หน้านี้คือหน้าปัจจุบัน พิมพ์กี่หน้า เราก็ลองกดพิมพ์ดู ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเราพิมพ์ตัวหนังสือตัวเล็ก ตัวหนังสือก็จะไม่ค่อยชัด ก็จะออกมาแปะเป็นข้อมูลความรู้เก็บเอาไว้ได้ โอ้ย หรือว่าเราจะพิมพ์ทุกหน้าก็ได้ค่ะ ก็คือเลือกทุกหน้า ทุกหน้าในที่นี้ก็คือทุกหน้าเลยของหน้านี้ ก็จะมาเป็นแบบนี้ เลือกพิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมายาวๆค่ะ
อันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่ากระดาษธรรมดากับกระดาษสติกเกอร์เวลาปริ้นออกมามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ
การใส่สติกเกอร์นะคะ เราก็จะดันขึ้น มันก็จะเปิดออกมา เอาไส้ออก ใส่กระดาษสติกเกอร์ลงไป ใส่ด้านที่เป็น ให้ด้านสีขาวหันออกมาด้านหน้า แม้ว่าตัวเครื่องจะบอกว่าให้เราหมุนอย่างนี้ใช่ไหม แต่ก็ให้ด้านนี้อยู่ด้านหน้านะ เพราะว่าเวลาเราปริ้นความร้อนอะ ความร้อนจะทับด้านหน้าตัวนี้ เราก็ดัน แล้วก็แคปเข้าใส่แล้วเราก็ดันขึ้น ตัวนี้นะคะ เราก็ลองปริ้นอีกครั้ง ชิม ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษสติกเกอร์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษความร้อนธรรมดา ได้แล้วนะ เมื่อเราได้แล้ว เราก็เลือกไปแปะตามความชอบของเราก็ได้ค่ะ จะแปะเครื่องน้องก็ได้ อย่างนี้เห็นไหม รับลอกออกมา เช่น หรือแปะโทรศัพท์เราก็ได้ สามารถนำไปตกแต่งได้หมดนะ สมมติเราชอบ เราแปะลงไป เห็นไหม สวยงาม ตามท้องเรื่อง คลิปของเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ต้องการที่จะบอกถึงความแตกต่างระหว่างเครื่องปริ้น2รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าราคามันแตกต่างประมาณ100กว่าบาท แต่ลูกเล่นข้างในมันก็มีความแตกต่างที่หลากหลายกันไม่เหมือนกันนะคะ